สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ วันนี้ก็มาถอนกล้าเหมือนเดิมนะคะ แต่มันไม่มีน้ำนะคะ น้ำแห้งก็เลยต้องขนมาเตะตรงนี้นะคะ เตะกล้านะคะ เพื่อที่จะเอาดินออกนะคะ น้ำก็แห้งค่ะฝนไม่ตกเนาะต้องรอคอยน้ำฝน อุ้ยรอคอยดูท้องฟ้า
ไหนถอนกล้าพี่ท่านไหนทำนาทำนาเก่งนะคะ
ลำบากมากเลยนะคะ ไปรถดำ
แวะมาช่วยแอดวิวได้นะคะแวะมาให้กำลังใจแอดวิวได้นะคะพี่ค่ะ ตอนนี้ก็
นะคะอันนี้คือการ
เริ่มมีแล้วนะ ตอนนี้มีเมฆ
เตะก้านะคะไม่มีน้ำนะคะน้ำมีแค่นี้ค่ะ
น้อยๆนะคะมาบังแดดให้นะคะ นี่นี่ละให้หลานสาวมาโชว์หน้าสวยนะ
ก็เลยจะ ค้นค้นค้นมาเตะตรงนี้นะคะ
หลานสาวนะยิ้มสวยเนาะ อ่า
น้ำแห้งหมดแล้ว แดดมันร้อนค่ะ
ตอนนี้เราเข้าไปเองแล้วว่าตอน ตอนโต๊ะเสียงไม่ใช่ เดี๋ยวเราเออจะบอกนี่คือเดือดเลยนะ อืม
อ้าวตั้งกันลุกแล้ว พอก็งามอยู่เนาะบ่ายก็ยังติดตีนติดมืออยู่
อันนี้นะคะที่เห็นข้างหลังเสื้อสีน้ำเงินนี่คือหลานสาวแอดดิวเด้อค่ะพี่พี่ค่ะ หลานสาวแอดดิวเด้อ วันนี้สงสัยไม่ได้ทานสงสัยสงสัยไม่ได้เอ่อกินน้ำโค้กนะคะ ไม่พูดเลยนะคะ ปกติจะพูดที่เกียจฟังนะคะ แต่วันนี้สงสัยน้ำอัดลมไม่ถึงนะ
เอาดินออกแล้วก็ต้องมา
เดี๋ยวดูให้เฮา
กระเทาะกระเทาะแบบนี้นะคะให้หัวมันเท่ากัน
เรื่องล้มเฮาล้มแถว ฮะ ล้มแถวนู่นเป็นทำไมบอกเบรก ป้าเถอะปัญหาตรงนี้
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาดำมันจะยาก
ก็ได้ล้มมาแล้ว
ให้หัวมันเท่ากัน
น่าจะนะ
เวลาจับดำมันจะได้ง่าย
ไม่ได้ได้อยู่แล้ว ทำไม
กล้านี้สวยมากๆเลยค่ะ
มันเราแถวนี้ โอ้ มืออื่นมีเงินอยู่ แต่ละโกะสี่โกะห้าโกะหนึ่งจากยานี่แหละ เขาก็คอยกงกวาดตรงนี้แล้วเฮ้ย อืม
นะคะ พอมันเท่ากันแล้วก็เอามาวางเนาะ
อันนี้คืออย่างไร
แล้วก็จะมัดค่ะ
อืม มันก็ยังมาบริการอันนี้
นี่นะคะ อันนี้มัดพอดีค่ะ
ดำและทีนี้เอาสามอีกแล้วคือมันก่อใหญ่นะ
ถ้าใหญ่กว่านี้มันจะหนักนะคะเวลาไปดำเนาะ
เออ
เวลาอุ้มมันจะปวดหลังปวดเอว
นี่มันก็จะให้มันจ่อยแล้วเหมือนมัน
ทำมันเล็กๆแต่บางคนก็ชอบมัดเล็ก
บอกมันก็คือที่นี่นะ
บางคนก็ชอบมัดใหญ่นะคะ แต่มัดใหญ่นี้จะไม่หมดเร็วแต่ว่ามันหนัก
เป็น คน กินก้ามันสวยนะที่เตรียมมาถอนมาตรงนี้นะ skill การหลกก้าแอดวิวกับหลานๆนะ ก็จะประมาณนี้นะพี่ค่ะ skill การลกกา
ประมาณนี้นะคะพี่
เออ
เบิ่ง เบิ่งสบายสุดนะคะ ประมาณนี้นะคะ
ถ้าใคร อ่าถ้าใครอยากผิวขาวเหมือนพวกเรานะคะ ว้า มาถอนก้านะคะพี่มาทำนามาอาบที่โคลนนะขาวแน่นอนนะพี่ค่ะ ขาวจนเหมือนกับแข็ง
น้ำแถวตะกร้าแห้งหมดแล้วค่ะ เหลือแต่ตรงนี้นะคะ
เอาเจ๊ก้าไม่ได้ไม่ได้เหมือนเจ๊ก้าที่กันนั้นก็
กล้ามันก็ลากยาวเกินเนาะ
รา โอ้ยเพื่อกับเจ๊สา มาพี่ค่อยไปเจ๊เธอก็ได้ จะมาลบ เปลี่ยนกันแล้วนะต้องเปลี่ยนหน้าที่กันนะพี่ค่ะ ประดาพัด ประดาพัดเจ๊กาเฮ้ย
เออ
ส่วนแอดนั้นเอ่อ เจ๊กาไม่เป็น โอ้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ที่เหลือจะยินยิบไปมัดอยู่เทิงพุ่นแหละ
หืม
ไม่มัดอยู่เทิงพุ่นแหละ
อืม
เว้ย อะไรดิ
เอาเลยคือเตะตรงนี้ เอาเตะ
มัดอยู่เทิงเตะเลย
เอา
นี่เบิ่งเจ้ามันเตะสะอาดแต่
เอา ไม่ได้เตะสะอาดแล้วเตะรถ
ก็เตะฉันไม่ได้สะอาดด้วยของเจ้าสะอาด
โอ้ยเธอมากเลย อืมเจ๊ทำเลย เจ๊มาพี่ต้องแบบเห็นตัวแบบ
นี่นะคะ มัดก้าเนาะ ที่เอามาเตะเอามาล้างน้ำเพื่อจะให้ดินมันออกนะคะ ดินมันออกแล้วเวลาเอาไปดำมันก็จะง่ายนะคะ ถ้าดินมันออกไม่หมดมันจะยาก
เตะจะสามชั่วโมงก็ไม่รู้ เตะสะอาดเยอะ เนาะพี่เนาะ เกิดมาสกปรกเตะตาก็สกปรก
มีหลาเฮ้ย ต้องสวย เราความรักเออน่ะ เจ้าน่ะคือคนสวยสวยไม่น้อย สวยภายใน
อืมนี่ค่ะ
สวย สวยนอกก็สวย ต้องลองไม่รู้คน
เทก่อนให้ อืม
เออที่มาเอฟซีเจ้า เออไม่ได้มาเดินใจเขาเขาเอฟซีเจ้าคือว่า
ยองให้ได้แห้งพี่น้อง เหนื่อยดิ โอ้ขนมนะโมแพ้ กินเลย เจ้าก็เนี่ยเตะคักหลาย
พี่ไว้ข้างพี่ไหมไว้ข้างพี่ไหมนะ
มันก็ช้าแล้ว
เตะกันเท่าไหร่
เพื่อเตะคักกะเนาะ
เอาเตะกันไม่ไหว
เวลาเขาคือของบาทเท่านั้นเดียว
อืม แม่พ่อคุณกล้าไปเลยบอกเขาก็ข้ามนั่งแล้วเลย
ซ้ำนั้นละที่ว่าพ่อเตะน่ะไม่ได้คักปานนั้น
อืม
โอ้ย พอเราเอาออกจีกอันนี้แล้วจีกเอาสะกดแล้ว
จะละเอาไปแช่น้ำสักก้อน
โอ้ย
เจ๊อันนี้ก็หาอันสามอยู่เนี่ย
โอ้นี่จีกเอาบ้างแหละ
เอาวิวพอแล้วพอแล้ว
พ่อเลย
เอาไปดำน้ำแล้วจอน่ะ
โอ้โหนกล้าไปก็หน
แหน่หุ่นกล้าไปประดาวะน่ะ
พอดำแต่ธรรมะที่ได้จีกเอาสะก่อน
แต่ก็พาเดียวแล้วส่งหัวสามมือเขาขาดแล้วก็มือเขาก็
อืม
แต่ว่าไฟอันเพื่อนก็ไฟออร์แกนิกเขาก็อยู่ตรงนี้
โอ้โห
ยายโพสต์ให้เตะสองคน ที่ตก
นี่นะคะ มัดละห้าบาทนะคะ อันนี้คือมัดก้านะคะ ถ้าจ้างเขานะคะ มัดละห้าบาทค่ะ แต่ก็ยากนะคะ ที่เขาจะมา ทำให้เรานะคะ มันหายากค่ะ ก็เลยต้องทำเอง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ